สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บุญหลงมาดูตานงค์ ผัดปลาไหลทุกท่าน นี่ ก่อนที่เรา ผัด เราก็เอาน้ำมันลงก่อนสัก น้อยหนึ่งเนาะทุกท่านแล้วเราค่อย นำน้ำมาเติมสักหน่อยแล้วเราก็ใส่พริกแกง พริกแกงของเราเราต้อง ทำให้มันสุกก่อนทุกท่านเนาะ เสร็จแล้วเราก็ ให้พริกแกงมันสุกเสร็จแล้วเราค่อย นำ ปลาที่เราลวกแล้วทุกท่านปลาไหล กับปลาดุกทุกท่านเราลวกเสร็จ ลวกพอประมาณที่ไม่มีคาวเนาะทุกท่านเนาะ เราใส่เกลือไปด้วย ใส่ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดอะไรก็ว่าไปลวกให้มันนั่นก่อนแล้วก็ พอน้ำพริกแกงกับ น้ำมัน มันเดือดจัดๆเราก็เท ปลาใส่เข้าไปเนาะตอนนี้เดือดกันแล้วเนาะจวดๆเราก็เติมน้ำปลาสักหน่อยเนาะ แล้วก็ผงชูรสแล้วก็ พวกซอสเนาะเครื่องปรุงทุกท่านตามที่เรา ต้องการทุกท่าน เสร็จแล้วเราก็ ปล่อยให้มันสุกแล้วเราค่อยใส่ใบผักเนาะทุกท่าน ยังไงมันจะสุกแล้ว มันจะสุกมันจะไม่นานนะมันก็เพราะเราลวกแล้ว เนื้อปลามันก็จะออกนุ่มๆค่อนข้างจะสุกแล้วแหละทุกท่าน ก่อนที่เรานำมาผัด เราก็ไปจ้าง เสียงพิณเข้ามานะแล้วเขามาดีดให้ฟังด้วยทุกท่านก็มีความสุขดีนะ นี่พวกใบมะกงมะกรูดพวกใบยี่หร่า ใบกะเพราทุกท่าน ใส่เข้าไป เดี๋ยวก็อร่อยเองแหละ <laughs> ทุกท่านถ้าไม่ลองก็ลองทำกินดูก็แล้วกันถ้าไม่เคยกินนะลองทำกินดู อร่อยมากทุกท่าน ถ้าเราไม่ลวก รวมมันจะไม่อร่อยทุกท่านเพราะปลาพวกนี้มันเป็น ปลามัน ตายแล้วเนาะนะ มันไม่เหมือนของสดสดถ้าเราเอาไปต้มนะพอเราเอามาผัดเราต้องใช้พวกแบบนี้เปิดฝามานี่หอมทุกท่านหอมหมดทั้งตลาดแหละ ตลาดเขาถามว่าใครทำอะไรกินตรงไหนเนาะ <laughs> ขายก็ ป๋านงนี่เองทำว่ะ ว่าซ่านนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ อร่อยจริงๆ ว่างั้น ทุกท่าน แซ่บๆ แซ่บอีหลีตั๊ว เพิ่นว่า ท่าน มาชมแล้วก็มากินด้วย ทุกท่าน ใครไม่ เราพร้อมเสิร์ฟแล้วทุกท่าน ตอนนี้เราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยทุกท่าน นี่คือผัดปลาไหลกับปลาดุกทุกท่าน แซ่บๆ อร่อยอร่อยทุกท่านนะครับผม ขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ นะจ๊ะ บุญหลงมาแล้วนะครับผม ขอบคุณครับ และสวัสดีครับ บ๊ายบาย